ผมชื่อฟาน ผมไปเรียนที่กรุงเทพ ปิดเทอมครั้งนี้ผมได้กลับบ้าน แต่ผมไม่ได้กลับมาคนเดียว ผมมีเพื่อนกลับมาด้วย เพื่อนผมชื่อฟาฮัด
Give you, I could give you everything. If you wanna run
มาถึงแล้วยะลา
นี่เรามาครั้งแรกเลยนะเนี่ยยะลา
ไปเราไปรอรถที่หน้าสถานีกัน
ไป ไปไปกันนี้แล้วเด้อ
Oh, siapa saat ni, bo?
Ah, kita kali.
Boleh.
ไอ้ฟานบ้านนายวิวสวยจังวะบรรยากาศน่าอยู่หายใจคล่องกว่าอยู่กรุงเทพบ้านเราอีกนะ
ใช่สิ นี่แหละที่ทำให้ฉันคิดถึงบ้านฉัน หายใจคล่องมากเลยนายว่าไหม ถึงแล้วบ้านเรา ดีริมคลองแคมป์ เข้าไหนกัน Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Oh, Pan kelik dah.
Ya.
Oh, tu pia tu hari tu.
Saya bakar.
Oh, Saifan.
สลามอะลัยกุม ผมชื่อฟาฮัดเป็นเพื่อนฟานมาจากกรุงเทพครับ
Waalaikumsalam. อ๋อมาจากกรุงเทพเหรอลูก เอาเข้ามาข้างในก่อนลูกเข้ามาก่อน มาร้อนๆ
นั่งพักก่อนให้หายเหนื่อย เดี๋ยวมีน้ำอะไรมากิน กินอะไรก่อนไหม
บ้านบ้านนายมีพิซซ่าเบอร์เกอร์ไหมอะไรอ่ะ
บ้านเราไม่มีหรอก บ้านเราอยู่บ้านนอก มีแต่อาหารบ้านๆ แต่เป็นของเด็ดนะ เดี๋ยวไปหากัน นั่งก่อนให้หายเหนื่อยก่อน
Assalamualaikum, Pang.
Oh, Waalaikumsalam. Kana, masuk lu, masuk lu. Oh, ni Fahad, saya pada Bakok. Ah, anak nah, เพื่อนเราที่นี่
ยินดีที่ได้รู้จัก
Pang nak kawan pergi kat ikan sungai. Nak pergi tak?
อ๋อดีเลย เดี๋ยวพาพาดไปด้วย เดี๋ยวไปจับปลา แล้วก็ทำอาหารกินกัน ไปกัน
ไป
ไป go go บ้านผมทำธุรกิจเล็กๆ ดีริมคลองแคมปิ้ง ซึ่งมีอาหารที่ขึ้นชื่อว่านาซิอีแดกำปง บวกกับบรรยากาศที่แสนสบายผ่อนคลายกับบรรยากาศเสียงสายน้ำอันสดชื่น มาแล้วมีได้ไปเยอะแยะเลยครับ
ไหนไหนดูสิโอ้โหปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มีจะทำเมนู อาหารกำปงให้ทานนะ
นาซิอีแดกำปงเป็นรูปแบบการรับประทานอาหารแบบท้องถิ่นที่รวมเมนูพื้นเมืองจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น
บูดูบูดูบูดู
มาจัดวางบนใบตอง ด้วยเมนูท้องถิ่น แกงเลียง ปลาย่าง บูดู ผักกรูด มะละกอต้ม กระเจี๊ยบเขียว ข้าวโพดอ่อน และใช้มือในการรับประทาน ซึ่งได้อารมณ์ความอร่อยแบบบ้านๆ
เป็นไง อืม อร่อยจังเลยปาน อร่อยกว่าพิซซ่าที่เราเคยกินอีกนะ
นั่นไงติดใจแล้วละสิ
Nasi dengan budu celak ulai pucuk paku. Hari ni ku tak malu walau makan nasi budu. La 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 ingat rumah
การกลับบ้านในครั้งนี้ทำให้มิตรภาพระหว่างคำว่าเพื่อนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่ของกินบ้านไหนก็ไม่สำคัญเท่าของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ
Kapung la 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 ingat kapung kelik kapung. Nasi dengan budu celak ulai pucuk paku. Hari ni ku tak malu walau makan nasi budu.